รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกษตรพันล้าน
ช่วงเกษตรทอล์กวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมเทคนิคการเพาะเลี้ยงไส้เดือน รวมถึงผลผลิตที่ได้จากการเพาะเลี้ยงไส้เดือน ทิศทางของตลาดไส้เดือน จากคุณตุลเดช เจ้าของฟาร์มไส้เดือนเดช ซึ่งตั้งอยู่ตำบล
เขามีวิธีการทำยังไง มีที่มายังไงนะคะ คนที่ชอบสปาพลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามารู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชไหน ดรชไหนน้อยแสงนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิไทยนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือมันมีที่มาอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
เดิมจริงๆผมเองก็ไม่ได้คิดว่าดินที่เนี่ยมีความสำคัญขนาดไหน พอได้ไปสัมผัส
เกษตรพันล้าน
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ
港全边交画价。
我可以送一下文件吗？
可以。第二就是装运港。
协议书做好了，您在这签名。
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ พี ไอ เอ็ม ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพ ด้วยมืออาชีพ พี ไอ เอ็ม
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข เจ็ดสิบหก ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์ เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เกษตรพันล้าน
ช่วงเกษตรทอล์ค
สำหรับสัปดาห์นี้เรามาติดตามช่วงเกษตรทอล์กต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ช่วงเกษตรทอล์กวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมเทคนิค